ความสามารถของนักแปลภาษาปีศาจผู้ที่เข้าใจความเชี่ยวชาญได้ทุกภาษา ด้วยความสามารถนี้ปีศาจแห่งเผ่าคลามนั้นครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นผู้นำของทัพปีศาจบัญชาการเหล่าปีศาจทั้งปวง แต่ไปหืออือใครไม่หืออือไปหืออือกับราชาปีศาจก็เรียกได้ว่าราบพนาศูนย์ของผมโดนจอมารตบยับเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็สาบานเลยว่าจะจงรักภักดีต่อราชาปีศาจกองทัพของเหล่าคนเถื่อนครั้งหนึ่งเคยเป็นที่หวาดกลัวไปทั่วทุกสารทิศแต่ตอนนี้ได้ชำระล้างตัวเองและกลายเป็นสุภาพบุรุษผู้ที่จงรักภักดีต่อโลกใต้พิภพและราชาปีศาจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะเห็นได้ว่าเผ่าคลามนั้นต้องเป็นสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีอยู่เสมอๆเข้าใจไหมฮะข้ามุยโคงเราต้องมีศักดิ์ศรีความเมตตาและความกล้าหาญนะคุณพ่อของหนูนะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะจังไรฮะ <laughs> เหมือนหนูตอนโตนี่แหละลูกฉันมั่นใจนะจ๊ะว่าคามุยคุงเนี่ยจะเป็นสุภาพบุรุษที่อ่อนโยนได้แน่นอนพอโตขึ้นมาก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับฉันเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความกล้าหาญเพื่อที่จะไม่มีใครเรียกฉันว่าคนป่าเถื่อนได้อีกต่อปุยแต่ไม่รู้ทำไมพอเข้าโรงเรียนปุ๊บได้ <laughs> อยู่ห้องเด็กนักเรียนมีปัญหาปั๊บเลยอ่ะมันห้องอะไรอ่ะแกเด็กมีปัญหาเป็นคนที่แบบดื้อหรือเปล่าหรือว่าบกพร่องทางด้านสติปัญญาไหมไม่รู้ว่าเมื่อความสงสัยใครรู้ก็เลยไปถามอาจารย์อาจารย์ทำไมผมได้ไปอยู่ห้องนักเรียนมีปัญหาครับอาจารย์ก็บอกว่าบนหัวมึงแค่ไหนแล้วที่ได้อยู่ในห้องนักเรียนเด็กมีปัญหานี่ไม่ได้ไปอยู่ห้องกรงขังอ่ะฮะอะไรครับอาจารย์ผมงงว่ะอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าผมมาจากสายตระกูลที่ ป่าเถื่อนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้พวกเราเป็นสุภาพบุรุษแล้วนะอาจารย์ก็งงไม่ใช่เว้ยไม่ได้เกี่ยวกับตระกูลที่มันป่าเถื่อนเลยคือมึงไปคุกคามทางเพศหญิงไอ้สัตว์ <laughs> มึงลามกกับเพื่อนไม่ต้องมาทำคอตกเลยเพราะสำหรับผมแล้วพี่แม่งศาสดา <laughs> แม่งโคตรเจ๋งอ่ะหลังจากที่เข้าห้องเด็กนักเรียนมีปัญหามาไอรีก็สงสัยครับว่าทำไมคามุยคุงนี่ถึงกินได้แบบโอ้โห gentleman มากเลยสุภาพบุรุษเป็นอย่างยิ่งอิรุมะคุงก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับผมโอ้ช่างงามสง่ามากถ้าจะให้พูดก็เหมือนกับอาเสือเสือคุงเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะเอาอะไรผมไปเปรียบเทียบกับไอ้ครามเนี่ยผมไม่เหมือนกับมันเฮ้ยเหมือนอยู่นะ ไม่อยากเหมือนนะ ผมก็คิดว่าเขาก็คงจะเป็นสุภาพบุรุษนะครับในเรื่องของมารยาทเนาะก็อย่างที่นายว่าฉันน่ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความกล้าหาญอย่างที่ได้แสดงต้นไปแต่พอตัดกลับมาปัจจุบันคือพี่แกสะบัดสะบอมคือแทบจะล้มตายไปในทุกที่จารย์ก็ต้องใส่ว่าทำไมคลามุยคุณถึงสามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งทั้งที่เป็นแค่ไอ้นกหื่นสิ่งเดียวที่ทำให้กระผมนั้นสามารถก้าวไปข้างหน้าได้นั่นคือความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ของข้าพเจ้าเองครับผมไม่ว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานมากเพียงใดแต่ภายในใจผมยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความแน่วแน่อันเป็นที่หนึ่งนั่นคือความปรารถนาของผมนั่นคืออะไรอะไรล่ะความหื่นเนี่ยไม่ใช่ผมอยากจะเป็นคนดังนั่นเองฮะ เอาเหรอเมื่อเป็นคนดังสาวๆก็จะมาชอบนี่กูว่าแล้วไอ้เรื่องเอ็นไตอารามงรามกนี่มันจะไปรอดได้ยังไงล่ะครับมันต้องได้ทำอยู่แล้วสิ พี่แม่งสุดจริงว่ะตั้งแต่เด็กจนโตนี่ผมถูกบอกถูกสอนเลยว่าผมเนี่ยคือสุภาพบุรุษเหมือนกับพ่อของผมที่เป็นดัง gentleman ที่อัศจรรย์มากๆตั้งแต่วินาทีนั้นผมก็จำความได้ทันทีเลยว่าถ้าหากว่าผมเป็นสุภาพบุรุษขึ้นมาแล้วก็ผมต้อง popular ขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะแม่หาพอ popular เสร็จปุ๊บโอ้โหชีวิตผมก็จะเมามันกับสาวๆได้เต็มที่เลยมาเลยสาวๆมานี่ดีครับมานี่ก่อนยังไม่ป๊อปไงพี่ดูก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยสุภาพบุรุษขนาดนี้ทำไมถึงยังไม่ป๊อปอีกนะเพราะไออัสมุดิอุสคุงนี่มันก็เป็นสุภาพบุรุษเหมือนกันกับเราไงเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นที่ popular วะฮะถ้าถามว่า rank ไม่สูง rank ตอนนี้ก็ rank 4ก็สูงจัดอยู่ ทำไมกันโอกาสที่ได้แสดงศักยภาพต่างๆนานาก็ใส่ไปหมดแล้วนะเพื่อนๆที่เคยไม่ popular เหมือนกันเนี่ยตอนนี้ก็คือ popular กันหมดแล้วสาวๆคือตึมไงเฮ้ยมันผิดตรงไหนไหนพี่สิงโตคนที่เป็นสุภาพบุรุษอย่างมึงไงบอกกูมาสิกูผิดตรงไหนเพื่อนหน้าตาเหรอมึงก็หน้าตา เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เหมือนกูอะถ้าหากว่าเวลานั้นมันมาถึงแล้วก็เฮ้ยฉันได้เป็นที่ popular แน่นอนเอาละช่วงเวลาไหนกันแน่ที่เป็นช่วงเวลาของฉัน และแล้วมันก็มาถึงใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหมใช่มันก็ต้องเป็นตอนนี้อยู่แล้วสิครับ เอาจริงพี่แกก็ฝืนจัดอยู่นะครับมองไปในภาพซ้อนทับกันไปหมดเลยโอ้โหเบลอมันเบลอไปหมดแต่อีตอนที่เป็นลมนี่สิครับ มีสาวมารับเอาไว้ขอแล้วค่ะช่วยหยุดเรื่องป่าเถื่อนพวกนี้ทีเถอะเอ้าหนูจะไม่ยอมให้พี่ทำร้ายปีศาจที่เป็นรุ่นพี่คนนี้ของหนูอีกต่อไป อะไรวะไม่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นวะเอาจริงๆคือแค่พี่ไม่ทำตัวหื่นนะครับพี่ก็ popular แล้วพี่เข้าใจไหมเนี่ยมีสาวสวยน่ารักเป็นห่วงเราขนาดนี้ถ้าตายตอนนี้ก็ตายตาหลับอะครับบอกเลยว่าสาวคนนี้นี่คือใจเด็ดมากครับไม่จะอยู่ปีหนึ่งเท่านั้นเองเฮ้ยรุ่นพี่ครามคะ ความกล้าหาญของพี่มันถูกส่งมาที่หนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะอยู่ในใจของหนูอีกต่อไปนะกูยังไม่ตายมันช่างโหดร้ายมากดูสิครับพี่เขาเจ็บปวดจนพูดอะไรไม่ออกไม่กูกำลังมีความสุขอยู่กำลังเก็บเกี่ยวทุกวินาที ก็อย่างที่เห็นไปนะจ๊ะหนูปีหนึ่งจ้ะ พี่นกกูขึ้นสวรรค์ไปที่เรียบร้อยแล้วสัตว์ คือตอนนี้สาวๆจะตบกันแย่งที่แล้วนะพี่ตื่นขึ้นมาดูหน่อยดีน้องก็บอกว่าน้องนี่ไม่ใช่เด็กนะเรียนปีหนึ่งเฉยๆชิวๆนะคะหนูชื่อว่ามาริแอดฟีเน่เยเทหนึ่งใน top 26 ของรุ่นนะครับจานเข้าไปทีอาจารย์วินเวียนศีรษะไปเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ดูดบ้องแต่ทำไมเหมือนจะล่องลอยได้อาจจะเป็นเวทมนต์ประจำตระกูลของเธอก็เป็นไปได้นะเนี่ยก็นับว่าใช้ได้แต่มันไม่มีผลอะไรกับฉันนะสิเป็นเพียงแค่เวทภาพลวงตาซื่อๆเนาะหลังจากนี้จะมีปีศาจ monster อะไรโผล่ออกมาภัยพิบัติหรือยังไงฉันไม่สนหรอกค่ะเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นนะเพราะอาจารย์เราสามารถปัดเป่าพวกมันได้หมดสิ้นอะจริงอะป่าว <laughs> จริงอะป่าวมาถ้าหากว่าได้เห็นคนที่ชอบอยู่เบื้องหน้าและกำลังอ่อนแออยู่อะเฮ้ยทำยังไงล่ะน้องรักพี่ไม่ไหวแล้วเป็นไงอาจารย์จักมาดขึมตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว ตายแล้วอาจารย์ใครเลยบอกกำลังไม่สบายอย่างนั้ เหรอ อุ้ยนะว่าหนูเล่นแรงนะลูกหนูเล่นกับหัวใจของหญิงสาวได้อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะใช่เลยครับนี่คือเวทมนต์ประจำตระกูลของน้องฟีเน่เป็นเวทมนต์ภาพลวงตาก็จริงครับแต่ว่าเป็นภาพมนต์ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆได้แบบละเอียดถี่ถ้วนเป๊ะเลยและตอนนี้สิ่งที่น้องแกหวังก็คือหวังจะทำให้แบบซื้อเวลาได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีตอนนี้ภาพของพี่ดงฮูกับอาจารย์ก็คือซ้อนทับกันเป็นที่เรียบร้อย อ้าวไม่ไหน คือสติอาจารย์แกก็รู้เลยครับว่านี่มันคือภาพลวงตาแต่ว่า physical แล้วมันไม่ไหวอ่ะโอ้โหภาพนี่ภาพเบื้องหน้านี่มันอ้ออ้อไม่ยิ่งเห็นรุ่นพี่มากอดขาฉันแบบนี้นี่มันแบบ ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปไหนแน่
ไอ้รุ่นพี่มาคอแตกทำอะไรนะคะ
แล้วคือ skill จับขาศัตรูไม่ปล่อยนี่คือเป็น skill ปกติของพี่โดฮูกอยู่แล้วไงสลัดยังไงก็ไม่หลุดหรอกครับเพราะว่าฝึกมาเยอะน้องแกก็ประมาณการครับว่าน่าจะยื้อเวลาได้สัก 2-3 นาทีอยู่สติตอนนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปตะเลิดรุ่นน้องก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมรุ่นพี่นั้นพี่โดฮูกเราอะทำไมถึงแสดงได้สมบทบาทจังเลยปล่อยเธอไปก็ได้มั้ง ไม่ใช่นะผมว่าตั้งสติได้ปุ๊บนี่คือการต่อสู้ก่อนอื่นต้องตั้งสติ สูดหายใจลึก แล้วก็ผ่อนคลาย ฉันมีความเชี่ยวชาญทางด้านเวทภาพลวงตาเพราะว่านี่คือเวทมนต์กลมิตรขั้นพื้นฐานไม่รอช้าอาจารย์ใหญ่ก็ถีบรุ่นพี่ออกไปตอนนี้คือเกมที่วัดกันด้วยสติสัมปชัญญะแล้วครับน้องเราก็ต้องตั้งสติเช่นเดียวกันเบื้องหน้าเราไม่ใช่รุ่นพี่คาเลโกะต้องสติดูให้ดีๆนี่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตูเท่านั้นรุ่นพี่คาเลโกะจะไม่ยอมให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพที่น่าสมเพชแบบนี้เด็ดขาดแต่เจอแบบนี้ใครมันจะไปอดใจไหวล่ะขอชักแชะแล้วกัน <laughs> โอ้ยจานผมนึกว่าจานจะสู้แล้วเนาะโอ้โธ่จานก็ยอมรับเลยว่าจานแพ้แล้วค่ะอาจารย์แพ้แล้วขอถ่ายรูปสักแชะแล้วกันนะคะแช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 ะเด็กๆปีหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการทำให้ภาพลวงตานั้นเสถียรอยู่ตอนนี้คงจะเหลือกันแค่3คนเท่านั้นที่กำลังปล่อยพลังเวทเข้าสู่เครื่องถ้าว่าตอนนี้อยู่ที่เครื่องและมีอยู่3คนไม่มีทางที่จะสามารถปล่อยมานาเขาได้ครบหรอกแต่พอจ้องดูดีๆแล้วเฮ้ยทำไมมี4คนวะทำไมไอ้เซเซ่มันถึงมี2คนน่ะแถมทั้งสองสาวกำลังชมมันเต็มที่เลยคุณน่ารักคุณรักคุณเท่โอ้สุดยอดไปเลยค่ะเดี๋ยวนะนี่มันภาพลวงตาอีกแล้วเหรอก็ไม่รู้สินะแต่ตอนนี้พลังของเราเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแล้วไม่มีใครสามารถเกินต้านพวกเราได้แน่นอนปิ้วแต่เท่าที่ดูนี่คือเกจของพลังเวทกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนะเป็นไปได้ทำไมถึงแยกร่างเป็น2คนได้ล่ะจุดสุดยอดของจุดสุดยอดเหนือจุดสุดยอดไปอีกนี่แหละคือเซเซ่ชื่อพวกเขาเรียกกันประมาณนั้นกล้องจ๋าเตรียม record ภาพของพวกเราได้เลยนักเรียนดีเด่นอันดับที่2ของปีหนึ่งเซป้าเซเซ่นี่คือการแสดงพลังอสุเทพของเราว้าวกิ๊กการ์ดไออะไรวะ
คู่ควรกับบัลลังก์ตน13มงกุฎผู้พิทักษ์แห่งรัตติกา ทุกลมหายใจต่อสู้เพื่อคลองบัลลังก์สา ในโลกใต้พิภพไร้ผู้ใดให้ความไม่วางใจ แต่เราจะยืนหยัดต่อจอมันกลับคืนมา